สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึง สิบห้า นะคะ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมนะคะ เป็นการเปิดแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ พลังงานของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับว่า คุณเริ่มที่จะเหนื่อยนะคะ อืม เหมือนกับว่าคุณเริ่มที่จะเหนื่อยแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ที่ผ่านมาถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบ เอ่อ ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีการวางแผนว่าอนาคตจะเป็นยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบลอยๆคบกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบบไม่มีจุดหมายอะไรอย่างเงี้ย คุณเริ่มที่จะเหนื่อยแล้วนะคะ คุณไม่อยากจะเอาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้ ไม่ดูแบบไม่จริงจัง ดูแบบไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะ คุณ ตอนนี้ คุณอยากได้ความสัมพันธ์อีกระดับหนึ่งนะคะ ที่มันมีความโตขึ้นนะคะ ความชัดเจนขึ้น มีความมั่นคงหนักแน่นขึ้นอย่างเงี้ย คือคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ มั่นคงนั่นเองนะตอนนี้ ถ้าใน ที่ผ่านมานะคะ มันเป็น The Fool เนี่ย ก็คือคุยกันไปเรื่อยๆแหละ ไม่ได้อาจจะไม่ได้วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ไม่ได้จริงจังอะไรสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย เออ ตอนนี้คุณอยากจะ คบกันแบบผู้ใหญ่แล้วนะ จริงจังชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้นะคะมาดูพลังงานนะ พลังงานคนที่คุณคุยด้วยนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษด้วยกันนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือว่าโตกว่าคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟก็ได้ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีตุล ชาวราศีพิจิก ชาว ธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ที่โดดเด่นขึ้นมาก็ชาวธาตุน้ำก็มีนะคะ เขานะคะ จริงๆเขาก็มองความสัมพันธ์เนี้ย ในแบบที่ สมหวังในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ คือการที่เขาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์เนี้ยกับคุณเนี่ย เขาก็ไม่ได้คิดเล่นๆนะคะ สิบถ้วยอ่ะ เขาก็มีความสุขดีค่ะ นะ แล้วก็เขามองไปไกลถึงการสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เอ่อ อาจจะอยากชัดเจนกับคุณนะคะ หรือว่าอยากมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะคะ ทั้ง The Sun แล้วก็สิบถ้วยเนี่ย เพราะว่าสองถ้วยคุณก็คือคนที่เขารู้สึกดีๆ แล้วก็รักนะคะ แล้วก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา หรือเป็นคนที่แบบว่า ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็คือคนที่เข้ากันได้ดีที่สุดแล้วนะคะ เขารู้สึกอย่างนั้นนะ เขาก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คนคนนี้ นะ เขาไม่ได้มาเล่นๆกับคุณนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือน มีการลังเลนะคะ มีการลังเลแล้วก็เหมือนกับชั่งใจด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีความสัมพันธ์นี้จะไปต่อดีไหมนะคะ เหมือนคุณเฝ้าดูสถานการณ์แล้วก็ เอ่อ เฝ้าดูสถานการณ์แล้วก็เพื่อที่จะแบบชั่งใจหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ คุณต้องการความชัดเจนนะคะ ความจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเหมือนกับ นั่นแหละเฝ้าดูเพื่อที่จะชั่งใจและตัดสินใจนะคะ ให้ความแฟร์กับตัวเองหรือว่า เอ่อ จะดูว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะชัดเจนได้ไหมนะคะ เขาจะให้ความ ยุติธรรมกับคุณไหม ชัดเจนกับคุณไหมอย่างเงี้ยค่ะนะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะ ทีนี้ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาก็ไม่อยากสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ไม่ไม่อยากจะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไป เขาก็หวงแหนนะ หวงแหน นะคะ หวงแหนความสัมพันธ์นี้ไม่อยากให้มันจบไปหรือว่าเสียไปนะคะ อยากไปต่อนะคะ เขายังอยากไปต่อกับคุณนะคะ ชาวราศีเมษนะ อืม คนคนนี้นะคะ อาจจะ คือเขาเป็นคนที่ระมัดระวังตัวนะ บอกเลย ในความสัมพันธ์ถ้า ถ้าเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ หรือว่าแบบ เคยเสียใจผิดหวังเนี่ย นกรู้สึกว่า เขาต้องให้แน่ใจก่อนนะคะ ที่จะแบบตัดสินใจชัดเจนหรืออะไรยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนกรู้สึกว่าเขายังไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ชาวราศีเมษ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขารู้สึกดีๆกับคุณนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตมากกว่านี้ก่อน นะ อืม คือเขาอยากจะให้เวลานะคะ ที่จะเรียนรู้นะคะ กันและกันในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาก็มองว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาเหมือนกันนะคะ ที่แบบ ทำให้คุณกับเขาต้องมาเจอกันอย่างเงี้ย เขาอยากขยับความสัมพันธ์นะคุณ อยากขยับความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก้าวหน้าไปพัฒนาไปเหมือนกัน แต่ เขาอยากจะให้เวลากับความสัมพันธ์นี้อีกนิดหนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับคุณหรือชอบคุณนะ รู้สึกดีค่ะ แต่เขาอยากให้ความรู้สึกดีๆเนี่ย มัน มัน มันเติบโตมากกว่านี้ มันมั่นคงมากกว่านี้ อืม เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันมั่นคงมากกว่านี้ก่อนนะคะ ความรู้สึกมันเหนียวแน่นหนักแน่นมากกว่านี้ก่อน แล้วก็อยากที่จะให้เวลาในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ แล้วก็ให้มันมีการแบบ เติบโตมีการแบบพัฒนาไปนะคะ ตาม เหมือนกับว่าเขาไม่อยากรีบอะค่ะ Wheel of Fortune คือไม่อยากรีบในความสัมพันธ์ เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปเรื่อยๆในแบบ เอ่อ ในแบบของมันอะ เป็นไปเรื่อยๆนะคะ ตามกาลเวลานะคะ เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แนวโน้มนะคะ แนวโน้มก็คือ อาจจะมีการเปิดใจนะคะ มีการเปิดใจกันมากขึ้นนะ เปิดใจที่จะคุยกันนะคะ นะ เอ่อ ใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะคะ พลังงานสลับกันได้นะ ถ้ามีการแบบคิดมาก แอบคิดคนเดียวไม่พูดกันเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจคุยกันมากขึ้น คุยความจริงที่อยู่ในใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะ มันจะไม่ช้าแล้วนะคะ มันก็จะเร็วขึ้น ความสัมพันธ์มันจะ ไปเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ก็ อย่า อย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันเนาะ คุยกันในเวลาที่อารมณ์ปกตินะคะ คุยกันดีๆนะ เพราะว่า อุ้ยขออภัยค่ะเสียง เดี๋ยวเราขอปิดเสียงก่อนนะคะ ก็นั่นแหละคืออย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่านกรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่มันจะ คืบหน้าเร็วกว่านี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามีการเปิดใจคุยกันนะ โอเค เราไปดูคนโสดกันต่อนะคะ สำหรับชาวราศีเมษ ขอดูคนโสดกันหน่อยค่ะ พลังงานคนโสด พลังงานคนโสดในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสด อ่ะ ขอดูคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีเมษ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ Strength นะคะ อืม คนโสดบอกเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนนะคะ เข้ามา ทำให้คุณรู้สึกดีอีก เอ่อ อีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้อง ตัดสินใจนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบคัดหรือว่าค่อนข้างที่จะคิดนะคะว่า คนนี้ที่เข้ามา คุณจะให้โอกาสใครนะคะ มีทั้งคนใหม่ๆนะคะ หนึ่งถ้วยคนใหม่ๆเข้ามาก็ค่อนข้างจริงใจนะคะ แล้วก็มีคนเก่าๆด้วยนะคะ ที่วนกลับมานะคะ คนที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ อาจจะต่างกันด้วยศาสนาวัฒนธรรมนะคะ การสื่อสารหรือว่าวัยก็ได้นะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามา ซึ่ง ชาวราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเลือกหรือว่าตัดสินใจนั่นเองนะคะว่าคุณจะจะให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีทั้งคนใหม่แล้วก็คน เดิมๆนะคะ ที่อยากจะวนกลับมานะ ขอดูอีกนะคะว่า ขอดูใน คนใหม่ก่อนนะคะ คนใหม่เข้ามาเป็นยังไงบ้างคะ อ่าโอเค ก็คือคนใหม่เข้ามานะ เหมือนจะเข้ามาคุยๆนะคะ ถามว่าจริงใจไหม จริงใจในระดับหนึ่งนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกใจฟูอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะคะ คนใหม่ๆที่เข้ามานะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ คลุมเครือนะ เนี่ย คนใหม่ๆที่เข้ามานะ คลุมเครือนะคะ ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คนใหม่ๆ ก็จะมีเหมือนกับว่าคุยกันน่ะนะ ได้เริ่มความสัมพันธ์กันก็คือแบบ อาจจะเข้ามาเพราะว่าชอบที่เรานะคะ รูปร่างหน้าตาดี ชอบเราที่ภายนอก มีความแบบ อาจจะเป็นคนที่เคยแอบชอบเรานะคะ หรือว่า รู้สึก หลงเราอะค่ะ หลงเราในแบบที่ว่า ในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ คนคนนี้เข้ามาคุยได้นะคะ แต่ในในช่วงที่เข้ามาทำความรู้จักกันก็จะยังไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน แล้วก็อาจจะ เป็นความรู้สึกแบบของความ หลงไหลมากกว่านะคะ ที่เข้ามานะ คนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ชัดเจนอย่างนี้นะคะ ก็ต้องให้ดูดีๆว่าเรานะคะ เขาดึงเราไปเป็นเอ่อ ช้อยหรือตัวเลือกของเขาหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะสำหรับคนใหม่ เดี๋ยวขอดูคนที่วนกลับมาหน่อยค่ะ คนที่วนกลับมาเป็นยังไงบ้างคะ อืม ไหนถือเหรียญนะคะ ก็คนคนนี้นะคะ ก็สานความสัมพันธ์ เขาจะติดต่อมา เขาก็จะไม่ค่อยที่จะ อาจจะแค่เป็นการทักทายมานะ ทักทายมาก็ได้ เหมือนไม่ค่อยจู่โจมสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยบุกอะ คือเข้าหาไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกลับมาคุยนะคะ อาจจะแค่กลับมาคุยนะคะ แล้วก็แบบ เหมือนยังอยาก อยากจะแบบว่า เช็คเรตติ้งอะ เอาจริงนะ คือแบบ อยากรู้ว่าคุณยังชอบเขาอยู่ไหม อย่างเงี้ย อืม ก็คือแบบ ก็แค่อาจจะพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกว่า ยังไม่จริงใจสักเท่าไหร่นะ ขอดูอีกใบหนึ่งนะ ก็ เออ ใช่ค่ะ เขาก็อาจจะเหมือนกับ มาดูว่าคุณยังชอบเขาอยู่ไหม แค่นั้นเองนะคะ เขาอยาก เขาอยากรู้ว่าคุณจะ take action อะไรกับเขาไหมนะคะ คนเก่าๆที่จะกลับมา เขาอยากดูการ เอ่อ การตอบสนองจากเราแค่นั้นเองนะคะ อาจจะเป็นการทักทายพูดคุยกันนะคะ อาจจะเป็นการพูดคุยแบบนั่นแหละ แค่ลองมาเช็คเรตติ้งนะคะ ก็คน คนใหม่ก็คุยได้นะคะ แต่ขอให้ดูว่านั่นแหละเป็น choice ไหม ตัวเลือกของเขาไหม เดี๋ยวนกขอเปิดเพิ่มนะคะ The Lover อืม The Hierophant แป๊บหนึ่ง ขยายให้แป๊บหนึ่งนะ อ๋อโอเค คนคนนี้ ถ้าเขาไม่มีคนของเขาอยู่แล้วนะ คนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ชาวราศีเมษนะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุน ชาวราศีพฤษภก็ได้ ในอนาคตนะคะ สามารถที่จะพัฒนาต่อได้นะ คนคนนี้ หมายถึงว่าถ้าเราคุยกับคนใหม่ที่เข้ามานะคะ มีเกณฑ์นะคะที่ เอ่อ จะพัฒนาต่อได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ในอนาคตนะคะ แต่ช่วงแรกๆก็อาจจะยังแบบคุยกันยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่มีสถานะนะคะ เป็นลักษณะนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในช่วง สิบห้า วันแรกนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ